ครับ วันนี้พามาดูกันไถบดถนนนะครับ กำลังเริ่มทำ ไถบดถนน วันนี้เรามาดูกันตั้งเช้าเลย ยังไม่มีใครมาทำงานกันนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะทำกันยังไง นี่ครับผม อยู่หน้าบ้านแล้วนะครับ เอา อันนี้อะไรครับนี่ นี่อะไร มาดูกันหน่อย เอ้า ท่อน้ำแตกครับผม ท่อน้ำแตก น้ำยังไหลอยู่นะครับ อ๋อ ครับ บ้านสวนครับผม บ้านอยู่ที่สวน รอบๆ ก็มีแต่สวนลิ้นจี่นะครับ ลิ้นจี่พันธุ์นี้ เป็นอีกพันธุ์หนึ่งนะครับ ลิ้นจี่มีหลายพันธุ์นะครับ บางที่ก็เป็นพันธุ์หนึ่ง พันธุ์นี้ปีนี้ออกเยอะนะครับ ออกดอกเยอะเลย จะมีลูกค้ามาไหมเนี่ย พันธุ์นี้ ครับผม แค่นี้นะครับ